สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำเมนูต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนกันนะครับ วัตถุดิบแรกนะครับไก่ครับผม แล้วก็พริก คนอต้มยำแล้วก็มะเขือเทศ ผักก็จะเป็นนี่นะครับตะไคร้ ข่า ใบมะขามอ่อนแล้วก็ผักอีตู่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็ต้องทำการเอาพริกลงไป ใส่พริกลงไปแล้วนะครับ ใส่พริกลงไปแล้วก็จะใส่ ตะไคร้ลงไปแล้วก็ข่านะครับ แล้วก็ใบมะกรูด อพอเราใส่แล้วเราก็ทำการคั่วไก่นะครับ คั่วไก่ให้สุกเลยนะครับ อ่าพอคั่วไก่สุกแล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำลงไปนะครับ คั่วไก่ก่อนเพื่อที่ไก่จะไม่คาวนะครับเวลาเราเติมน้ำลงไปน้ำก็จะไม่คาวนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะทำการปรุงนะครับ อันดับแรกเราก็ใส่คนอต้มยำ ตามด้วยเกลือ แล้วก็ผงชูรส ต่อด้วยรสดี แล้วก็พริกเผาเติมสีลงไป นะครับ อ พอเราใส่วัตถุดิบลงไปแล้วนะครับเราก็ทำการคนให้เข้ากันนะครับ อพอไก่เริ่มสุกนะครับเราก็จะทำการ ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปนะครับ ใส่ลงไปเลย อ่าแล้วก็ใส่นะครับ ลงไปมะเขือเทศนะครับ พอใส่มะเขือเทศเสร็จแล้วนะครับเราก็รอนะครับ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับแล้วเราค่อยใส่ผักอีตู่ลงไปนะครับ นี่นะครับ พอใส่ผักอีตู่ลงไปเสร็จก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตักโชว์ขึ้นมาหนึ่งทีนี่นะครับ หอมน่ากินนะครับ อร่อยแน่ครับผมรับประกันจากผู้ชิมเองนะครับนี่รสชาติสุดยอด แล้วก็สีสันนะครับ น่ากินสุดๆขอบคุณครับ